สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องดู Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวจี้เครื่องรางสวิตช์หลุมดำโล่นะจีนี้นะครับผมก็ปิดไปประมาณ 5,400 นะคลิปที่ผมตามหาเนี่ยผมคิดเลขผิดนะ ความสามารถของจีนี้นะเมื่อตกพื้นที่ของฉันก็จะมีโอกาส 50% ชาร์จโล่ชาร์จสูงสุดได้ 2 ขั้นนะส่วนอีกหนึ่งความสามารถนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามติดตั้งหลุมดำก็จะมีโอกาส 80% สลับตำแหน่งหลุมดำนะจีนี้ก็มีชาร์จโล่กับสลับหลุมดำนะครับผม ผมจะเล่นกับยอมลานะครับเซตที่ผมจะเล่นก็มี สวิตช์หลุมดำโล่ หมวกไทเทเนียมโจมตีหรือจะใส่หมวก discharge ไทเทเนียมก็ได้นะครับ จีที่3นะโล่พิทักษ์ราชาที่ถูกเนเทศแล้วก็ หลุมดำย้าย dimension นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่าตำนานยอมลากับ จี้สวิตช์หลุมดำโล่เล่นกันแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผม มา เจอกับ ยอมลานะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ว้าว เจอกับอีโวยอมลานะอุ้ยเซตสาบนะครับสาบชก ว้าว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 ยังเอาเลยใส่หลุมดำมาด้วยนะหลุมดำย้าย dimension
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
เวอร์ชั่น dark นะครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ว้าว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  ไปข้างหน้านะครับผมไปข้างหน้านะ ปั๊บ ดูกระปีก็ติดไหมเนี่ย หอไปสร้าง landmark นะ ปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
ชาร์จโล่นะครับทุกคนชาร์จโล่นะ ชาร์จโล่ไปแล้ว1ชั้น ชาร์จสูงสุดได้2ชั้นใช่ไหม มีอะไรอย่างนั้นแหละ <laughs>
2
ปั๊บ เคลื่อนย้ายไปที่แถว
ย้าย
แปนว่าไง แปนติดนะชาร์จยังชาร์จโล่ชั้นที่2ยังนะครับยังนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปมุมหรือไปที่พิเศษ ไปแดงของฉัน
ที่ย้าย
ปั๊บหอบสร้าง landmark ไหมเนี่ยไปนะครับหอบสร้าง landmark นะ ปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์ค
ดูกระปี้เขาไม่ติดนะ ชาร์จโล่ไหมเฮ้ย ไม่ชาร์จนะครับไม่ชาร์จ ชาร์จแค่ชั้นเดียว5ลูก5อย่าวืดนะ ปั๊บยังไง ชาร์จไหมไอ้ไม่ชาร์จไม่ไปหัวมุมไปที่พิเศษด้วย ไม่เหาะด้วยประเด็นน่ะ ยังไง เขา ไม่ไปข้างหน้านะครับ ถอยกลับหลังทีนึงนะ
12
ยังไงเนี่ย เขาใส่หมัดมาด้วยนะกลับเมืองนะครับ หอบสร้าง landmark ไหมไอ้เหาะลงหลุมดำเราเลยนะเอ้าระเบิดลงนะครับปั๊บไปทีนึง การ์ดบินแล้วล่ะ ตัดการ์ดไหมเนี่ย เอ้าไม่ตัดการ์ดนะ ยอมเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอด
มาเจอกับยอมลานะครับโอ
มาดูกันว่าใค้รจะได้เล่นก่อน
ยอมลาเยอะแฮะนี่ใส่นะครับ ชูตเตอร์ฟองสบู่หลุมดำมาด้วยนะ
ได้เล่นเป็นคนแรก
มาพร้อมกับ buff นะครับมีเนเพศด้วยว้าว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 อย่างเอาเลยนะ ไปข้างหน้าไหมเนี่ยเอาไม่ไปข้างหน้านะ ไปลูกไป ยาวๆ <coughs> เอางานเข้า ถอยมีเปิ้ลนะแปนติดไหมเนี่ยแปนไม่ติดนะอ้าวฝ่ายตรงข้ามไปข้างหน้านะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
หอไปสร้างแลนด์มาร์กไหมเนี่ยไปมุมหรือไปที่พิเศษนะสลับหลุมดำไปทีนึง แต่ผมก็มีโอกาสที่จะไม่รอดนะไอ้ เหมือน เสาแตกติดนะแต่ว่าเขามีโคมป้องกันนะครับเอฟเฟกต์มาไหมเนี่ยเอฟเฟกต์มานะ สลับหลุมดำไปทีนึง ถอย4ไปนะครับถอย4ไป
ใช้การป้องกันนะ
13M ใช้ดีไหมเนี่ย <laughs> ใช้เถอะ
การป้องกัน
ยังไง อัดถอย8โอ้โชคดีนะที่เขาถอย6ไม่ได้นะ
ฉันแล้ว
ไปข้างหน้าไหมไปข้างหน้านะครับไปข้างหน้า ไปข้างหน้าไปข้างหน้าปั๊บ
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
ชาร์จโล่ไหมเนี่ย ไม่ชาร์จนะ อะไรครับเนี่ย <laughs> ไม่ชาร์จโล่นะครับไม่ชาร์จโล่ อัดถอยตีไปก่อน
4
ยังไงเนี่ย ปั๊บตกเมืองแล้วหอไปตั้งแลนด์มาร์กไหมไปมุมหรือไปที่พิเศษนะ ไปมุมหรือไปที่พิเศษ ไปดีไหมเนี่ยถ้าไปผมจะ โอ้จะต้องไอ้เนี่ย จะต้องเส้นแน่เลยว่าผมไม่มี โคมป้องกันนะ ฮะ <laughs> ไม่จริง โคมป้องกันไม่ค่อยติดเลยทุกคน
ตาฉันแล้ว
เอาหลุมดำวางนะครับเดี๋ยวจะถอย2นะ2ได้ไหมได้นะครับได้
12
ปั๊บยังไงเนี่ย ไปมุมหรือไปที่พิเศษหลุมดำไม่ออกอีก <laughs> ไม่ชาร์จโล่เลย5ลูก5
ของเชียพิเศษ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันไม่ชาร์จโล่เลยทุกคนถ้าไม่ชาร์จโล่ผมก็ไปหาเขาไม่ได้ไง อ๋อไปสร้างแลนด์มาร์ค โอ้โหผมว่าไปใส่หมวกอาร์คชิลดีกว่ามั้งเนี่ย หมวกอาร์คชิล ยังจะ <laughs> มีโอกาสที่จะนี่
สร้างแลนด์มาร์ค
เนเทศไปนะมีโอกาสที่จะชาร์จโล่ดีกว่านี่ ชาร์จโล่แล้วโอ้โห เกือบไม่ชาร์จหลุมดำวางนะ จะรอดไหมเนี่ยน้องโนเนี่ย ไปข้างหน้าไหมเนี่ยอย่าเพิ่งไปโชคดีที่ไม่ไปข้างหน้านะ เอาเพื่อนเอา อัดเบิ้ลสองเลยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ <laughs> ไปหน้าไปแล้วนะครับไปหน้าแล้วนะ เรามีโล่แล้วไปแล้วฟับทีนี้ เหาะไปสร้างกันมาร์ก มับไปทีนึงบังคับจ่ายเงินนะครับบังคับจ่ายเงิน ยังไงเนี่ย ยอมไหม อัดยอมเลยทุกคน
ฮ่าฮ่าฉันคือ
มา เจอกับ เกรตานะครับผม
จะได้เล่นก่อน
เกรตาเช่านะว้าว เกรตาเช่ายังโหดเลยทุกคนใส่หมวก นักซิ่งนะใส่ เห็ดสดเห็ดพิษนะทุกคน อุปกรณ์เขียนแบบ UFO และก็ แมวจอมก๊อปปี้เนาะไปมุมหรือไปที่พิเศษเนาะชาร์จโล่ไหมเหมือนจะชาร์จโล่นะ อัดดึงไหมไอ้เขามีบอทนะบอทจากไอ้เห็ดสดเนี่ยเห็ดพิษเห็ดพิษ <laughs> เรียกผิดอยู่เรื่อยเลย
ที่จะย้าย
แปนว่าไงแปนติดนะชาร์จโล่ไหมเอาชาร์จนะครับ เบิ้ลได้ไหม เบิ้ลสองได้นะครับเบิ้ลสองได้ เคลื่อนย้ายไปในแถว
จะย้าย
ฟับแปนติดนะ ไปมุมมันไปที่พิเศษไหมไม่ไปนะครับหลุมดำไม่ติดนะ ไอ้แดงฉัน
ที่ที่จะย้าย
ฟับ เรียกไปทีนึงแต่ว่าเขามีเอฟเฟกต์ปกป้องอยู่นะเหมือนจะห่อนะ วางดำไว้ฟับ บอทดึงไหมอ้อบอทไม่ดึงนะครับบอทไม่ดึงนะ กีตาร์เช่านะอย่างโหดเลยทุกคน ถ้าไม่เจอฝ่ายตรงข้ามใส่หลุมดำมา <laughs> จี้นี้ก็ได้ใช้แค่ชาร์จโล่เนาะ แต่ถ้าเจอฝ่ายตรงข้ามใส่หลุมดำมาฝ่ายตรงข้ามก็จะเล่นยากหน่อยเพราะว่าผมใส่เนเทศมาด้วยไง ใช่ไหมก็เอาหลุมดำไปวางก่อล้างไม่ได้เขาก็ว้าบ่อยไม่ได้มันก็จะลดการโจมตีจากฝ่ายตรงข้ามได้เยอะนะครับ
2
ยังไงพี่เกรต้า ฟับ สร้างแลนด์มาร์คเหมือนจะกลับเมืองด้วยนะ อัดระเบิดลงนะครับระเบิดลงระเบิดของยอมใดลงนะกลับเมืองไม่ได้อีก <laughs> โอ้เครียดเลยเกต้า กลับเมืองไม่ได้นะกลับเมืองไม่ได้ระเบิดลงไปแล้ว ยอมไหม ยอมไหมยอมไหมยังไม่ได้ <laughs> ยังไม่ได้โดนอะไรนะ หมายถึงยอมที่จะไม่กลับเมืองไหม ขอให้ก้าวไว้นะ ว้าสร้างแลนด์มาร์คโคตรดีเลยทุกคนระเบิดลงอีกแล้วโอ้โห หมดเมืองของเขาเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไง เปิดเทศกาลนะครับเปิดเทศกาล
ตาฉันแล้ว
ไปข้างหน้าไหมไปนะครับไป จบวิกเลยดีไหมเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปมุมหรือไปมันที่พิเศษ <laughs> จบวิกเลยไหม ดำวาง จบวิกเลยนะอัพบอทดึงนะครับบอทดึงบอทเห็ดพิษลึงนะ
ที่จะย้าย
แปนว่าไงมับทีนึงสร้าง ไม่ชาร์จโล่นะสร้างแลนด์มาร์คแต่ไม่ชาร์จโล่12ได้ไหม ว้าว
12
จบเลยนะผมไม่ล้มหรอก เห็นใจครับ <laughs> นี่แน่ชาร์จโล่ก็จากไม่ชาร์จนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอด
มา เจอกับเกรต้านะ
ดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เกต้าเช่านะโอ้โหยังโหดเลย
ได้เล่นเป็นคนแรก ต้อนรับ
โดนัทยูนิคอร์น เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะ โดนัทยูนิคอร์นเดี๋ยว ดูดหน้าหลังตีจ้องเฮ้ยในการ์ดมันมีเปิดโอลิมปิกแล้วเพื่อน ยังใส่ โดนัทยูนิคอร์นไหมเหรอ กลัวไม่เปิดโอลิมปิกเหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
สงสัยเขาไปเล่นแล้วมันไม่ค่อยเปิดโอลิมปิกนะก็เลยใส่ดูดไปด้วยนะ ถ้าใครนะครับถ้าใครเล่นเกต้าจะไปใส่ได้ไอ้จี้ดูดแบบเปิดเทศกาลในตัวมีแล้วใช้แค่เปิดเทศกาลในตัวก็พอแล้วนะครับ จบบันเทิงได้ไหมเนี่ย
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
จบบันเทิงได้หรือเปล่าแปนไม่ติดนะถอยสีได้ไหม ถอยสีได้นะถ้าแปนติดเราไปหัวมุมพื้นที่พิเศษนะมีโอกาสจบได้นะครับ ยังไงปั๊บไปพื้นที่พิเศษไหมอ้าวไปพื้นที่พิเศษนะ ปั๊บ เขาไม่มีเนเทศเนี่ยเล่นสบายนะ
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ปั๊บ
ตาฉันแล้ว
ห้าได้ไหมห้าได้ไหม ห้าได้บอออกสามเอา หอไปสร้างแลนด์มาร์กไหมลูกหอไปสร้างแลนด์มาร์กนะว้าว ปั๊บ อ๋อชาร์จโล่สองชั้นนะลืมบอกไปนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
มาเจอกับ ผู้พิพากษาอนุบิสนะครับอ๋อไม่ใช่
เย้
อนุบิสนะอนุบิส
ขอ
ว้าว
เลยต้อนรับเข้าสู่อารี
เราเจอจี้แก้ทางแล้วทุกคน จี้แก้ทางนะครับปั๊บ โดนกระปีก็ติดไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันแก้ทางยังไง หอบสร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
ปั๊บโดนกระปี้ก็ติดนะ ปั๊บชาร์จโล่2ชั้นนะครับคือ ที่นี้นะครับถ้าเกิด เขาสร้าง landmark หรือตก landmark กับดักก็ติดนะเขาเอากับดักไปวางก่อล้างใช่ไหมเขาก็จะ warp ได้สบายนะครับเพราะว่า warp เสร็จเนี่ยมันก็เด้งไปก่อล้างใช่ไหมพอตกก่อล้างปั๊บตกกับดักเขาก็เด้งไปเมืองแพง เขาก็เด้งไปเมืองแพงเขาก็กลับมาใหม่ <laughs> เอ้ย ปั๊บ ไปแดนชั้น
พื้นที่ที่จะย้าย
ยังไง หอไปสร้าง landmark นะ อยู่นี้แล้วกัน <laughs> มับไปทีนึง เขาใส่อะไรมานะ เรืออวกาศ drop ปะเรืออวกาศ drop นะเอาหลุมดำวางปั๊บ เอาแล้วเอาแล้วเดี๋ยวมาดู กันนะครับว่าเขาจะแก้ทางไง แปนไม่ติดนะ เบิ้ล10ไปทีนึงโอ้โหดีนะเบิ้ล12เบิ้ล12ไม่ได้นะถ้าเบิ้ล12ได้แปนติดเปิดเทศกาลโอ้โหแทบตายผมเนี่ย ยังไง ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไร คิดหนักคิดหนัก <laughs> จะไปยังไงดีถอยลงแท่นใช่ไหมล่ะแต่ถ้าถอยไม่ลงแท่นนี่ เจ็บเลยนะไอ้ ถอยแม่นด้วยนะครับถอยแม่นด้วยนะ ยังไง
สร้างแลนด์มาร์ค
กลับเมืองอ้าวระเบิดลงนะครับระเบิดลง ระเบิดลงไปหนึ่งดอก ก <laughs> ลับเมืองนู้นไม่ได้กลับเมืองนี้เปล่าเนี่ย กับดักเขาไม่ออกนะถ้าเกิดกับดักเขาออกเขาน่าจะเอากับดักมาวางที่ตัวผมแล้วก็ไปลงเนี่ยไปลงแลนด์มาร์กเนี่ย ผม ไปนี้ด้วยกันปั๊บ หอบสร้างแลนด์มาร์กไหมไปนะครับ ไปละ <laughs> หนีไปละแหม คือล้มเราไม่ได้ก็ถึงก็หนีเลยนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ปั๊บ โดนกระปี้ติดนะโดนกระปี้ก็ติดเรียกไปทีนึงนะครับเรียกทีนึงนะ เมื่อกี้ผมเก็บเบิ้ลไว้อยู่ใช่ไหม ไม่รอดหรอก อนุบิด ยังไงมับไปทีนึง ยอม ยอมไหมยอมนะครับยอมไม่ใช้การ์ดเลย อ่ะเป็นไงมั่ง
ยอดนักลงทุน
สวิตหลุมดำโล่นะอุ้ยจีนี้ผมว่า น่าจะใช้ดีเลยแหละน่าจะไปแทนไอ้ โดนสร้างโล่ไอ้สลับหลุมดำอันเก่าเลยนะครับ จีนี้เปอร์มันเพิ่มขึ้นนะสลับหลุมดำ80 เปอร์เลยแล้วก็มีชาร์จโล่ใช่ไหม มันมีชาร์จโล่แล้วก็ไม่ต้องใช้หมวกอาร์คิวนะครับเราก็ไปใช้หมวกอื่นไปใช้หมวกไทเทเนียมโจมตีหรือไม่ก็ใช้หมวก discharge ไทเทเนียมก็ได้นะแล้วแต่อยากจะเล่นแนวไหนนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ใครอยากได้ก็ไปตามหาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย